ซุบซิบอะไรกัน
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ใช่ครับ
เปล่าค่ะไม่มีอะไรแค่เมาเรื่องร้านข้าวแกงหน้าออฟฟิศอะค่ะ
อืม
ใช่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 ครับ
อืม งานเมื่อวานลูกค้าโอเคแล้วนะผมขอปริ้น5ชุดนะ
5ชุดเลยโอเคค่ะ
ครับ
เอาเลยนะคะ เดี๋ยวปริ้นให้เลย
อ๋อครับได้ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอปริ้นงานก่อน
โอเคครับ ไม่มีปัญหาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
ขอบคุณครับ
มีความสุขมากๆนะคะ
ผมมากๆนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากนะ
ค่ะ
โอ้โหกำลังอร่อยกันเลยนะครับ
เขาซื้อมัน อ้าวมาทานเค้กด้วยกันก่อนครับเห็นชอบแวะมาคุยกับซีอยู่บ่อยๆ
เอ้า
<laughs> ครับ
ปกติอยู่ชั้นไหนแล้วก็แผนกไหนอะคะเนี่ยเห็นหน้าบ่อยเชียว
ผมไม่ได้ทำงานประจำที่นี่หรอกครับ
อ้าวเหรอคะ
ผมมาที่นี่ทุกวันด้วยความยินดีมากกว่านะครับ คือว่าผมมาที่นี่ตั้งแต่เช้ายันเย็น ไม่ว่าเครื่องจะมีปัญหาหรือว่าหมึกหมด กระดาษจะติดผมก็เป็นคนจัดการเองแหละครับผม อ๋อนี่ครับเอกสารของคุณซีนะครับ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
เมื่อกี้เนี่ยคือกระดาษติดนะครับ ก็เลยทำให้เครื่องมีปัญหาไปพักหนึ่งนะครับ
โอ้แม้แผนกอื่นคงวุ่นวายแย่เลยค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ ผมจัดการให้เรียบร้อยแล้วครับ
เยี่ยมเลยค่ะ
เอ๊ะแต่เมื่อเช้าเนี่ยเห็นทีมคุณเข้ามาครับเขามาทำอะไรกันนะครับ
คือว่าตอนนี้เนี่ยครบรอบ 1 ปีที่คุณใช้เครื่องมัลติฟังก์ชันกันนะครับ เราก็เลยเข้ามาดูกันว่าระบบการใช้งานของเครื่องพิมพ์เนี่ยยังดีอยู่หรือเปล่านะครับผมได้ยินมาว่าที่นี่เนี่ยมียอดขายเพิ่มมากขึ้นนะครับเจ้าเครื่องนี้ก็คงทำงานหนัก
ว้าว อืม
พวกเราก็เลยมาวางแผนกันว่าจะมาวางเครื่องมัลติฟังก์ชันเนี่ยอีกเครื่องหนึ่งเพื่อเป็นการรองรับการทำงานที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ
โหดีจังเลยนะคะมีคนมาดูแลระบบให้เราด้วยอะอย่างนี้ได้ไหมคะเราขอเรียกคุณว่าคุณฮีโร่ได้ไหมคะเนี่ย
อ๋อค่ะ
ดีอย่างนี้ดี
ครับยินดีครับผม
เพราะช่วยเหลือเราตลอดเลย
<laughs> ครับโอ้สักครู่นะครับผม สวัสดีครับ ครับผมโอเคครับเดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวนี้ครับผม ครับเดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับผมครับ
โอเคค่ะได้
ครับ
ครับ
ค่ะ
อ้าวไม่ทานเค้กด้วยกันก่อนเหรอคะ
ครับ
เย้
โครงสร้างด้านข้อมูลขององค์กรนับเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยทำให้ธุรกิจสามารถเติบโตและได้เปรียบทางการแข่งขัน เอกสารในรูปแบบของกระดาษยังคงเป็นแหล่งข้อมูลที่มีความสำคัญ แต่อีเมลรวมถึงเอกสารรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ก็มีความสำคัญที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ด้วยปริมาณเอกสารข้อมูลที่เพิ่มขึ้นจำนวนมหาศาลนี้ จึงทำให้ฝ่ายไอทีต้องสูญเสียเวลามากถึง 15% ในการดูแลและแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวกับระบบการพิมพ์ และ 23% ของคนที่ใช้บริการ Help Desk ก็มีคนโทรมาปรึกษาปัญหาที่เกี่ยวกับปรินเตอร์และการพิมพ์เอกสาร และเพื่อให้การบริหารจัดการข้อมูลกลายเป็นเรื่องง่าย เราจึงขออาสาช่วยคุณดูแลระบบอุปกรณ์การพิมพ์ให้เหมาะสม โดยมีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลให้พร้อมใช้งานเสมอ ไม่ว่าจะเปลี่ยนหมึกเครื่องมีปัญหาหรือกระดาษหมด และทุกๆ ปีจะมีการสำรวจอุปกรณ์การพิมพ์ เพื่อปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับความเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจที่จะเกิดขึ้น ช่วยทำให้สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างราบรื่นไม่มีสะดุดครับ